แนะนำแบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่น
ราคาจับต้องได้
สวัสดีค่ะ Daisuki
สวัสดีค่ะ Plus
พี่สาว
น้องสาว โอ้ยโอ้ย คอเคล็ดนะคะทุกคนนอนตกหมอน <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรคะคุณพี่
วันนี้ก็มาตามชื่อคลิปเลยคือแนะนำแบรนด์เสื้อผ้าญี่ปุ่น
ป้ายยาอีกแล้วเหรอ
ใช
ห่ลังจากคลิปป้ายยาของจากญี่ปุ่นประสบความสำเร็จนะคะ ผู้คนดูเป็นหมื่นกว่าคน เราก็เลยจะมาป้ายยาต่อ
ก็แบรนด์ที่จะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่แบรนด์ที่แบบทุกคนรู้จักอย่างเช่นแบบยูนิโคลหรือว่ามูจิก็จะเป็นแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น บางแบรนด์ก็ไม่มีในประเทศไทย
<laughs> บางแบรนด์ก็มีเหรอ
บางแบรนด์ก็มี
โอ้
ก็ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อที่ญี่ปุ่นเท่านั้นแหละ
ใช่ โอเค ใครสายช็อปนะคะ เตรียมตัวจดค่ะ มาเริ่มที่แบรนด์แรกเลยดีกว่า present น้องต้องยืนใช่ไหม
present
น้องต้องยืน นี่ เห็นทั้งตัวไหมคะทุกคน
<laughs>
พูดสิคะพูด
เห็นค่ะ
<laughs> แบรนด์นี้นะคะ ที่น้องใส่ทั้งตัวเลย เรียกว่าเป็นสาวกนะคะ ก็คือแบรนด์ GU GU
โอ้โห ต้อง present ขนาดนี้
GU
เป็นพรีเซนเตอร์เขาเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่
ก็ GU คืออันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่อาจจะแบบทุกคนที่ไปญี่ปุ่นบ่อยๆ น่าจะรู้จักแล้วแหละแต่มือใหม่อาจจะยังไม่รู้จักมาก
เออ ใช่
GU ก็คือเป็นแบรนด์ในเครือเดียวกับ Uniqlo แต่ว่าแบบเรื่องของราคาเนี่ยจะถูกกว่า
ขอนั่งดีๆก่อน ของน้องอ่ะชอบ GU เพราะว่าราคามันถูกกว่าใช่ไหม แล้วก็ดีไซน์คือมันไม่เป็นผู้ใหญ่เกินไปอ่ะ คืออันเนี้ยแบบใช้ตั้งแต่สมัยแบบเราไปเรียนมหาลัยที่ญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจับต้องได้จริงๆอ่ะ แล้วเด็กมหาลัยส่วนมากก็ใส่กัน จนตอนนี้ฉันจะแบบไม่ใช่เด็กมหาลัยแล้ว ฉันแก่แล้ว ฉันก็ยังใส่อยู่เนาะ เพราะว่าดีไซน์มันก็เรียบๆอย่างเงี้ย
จริงๆดีไซน์มันคล้ายๆกับ Uniqlo เลยแหละ ก็คือจะมีความแบบมินิมอล
แต่บางทีก็แบบว่าอาจจะมีแบบลูกเล่นอะไรนิดนึงแบบเป็นระบายระบายหรือแบบเสื้อแบบน่ารักน่ารักมันก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะแบบว่าไม่ได้แบบสีสันฉูดฉาดหรือแบบพริ้วอะไรแบบเกินไปอ่ะมันไม่เวอร์อ่ะก็สามารถ
เรียกว่าเป็นชุดที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ อย่างวันนี้ใส่มาบ้านคุณพี่ใช่ไหมก็แค่เนี้ยออกจากบ้านก็รู้สึกแบบมั่นใจละ
เสื้อยืดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเนื้อผ้ามันก็ดีนะ โอเค
ใช่ไม่ได้บางจนเห็นเสื้อในเนี่ยคือมันหนาเหมือนกันแต่ไม่ได้ร้อน กางเกงก็สบายมาก
ราคาก็อย่างเสื้อยืดอะมันก็จะมี790เยน990เยนอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นก็ไปเหมามาหลายตัว
ใช่ เป็นเงินไทยมันก็ถูกแล้วเนาะ
มันหาร4แล้วไงตอนเนี้ย เสื้อผู้ชายก็จะเป็นแนวแบบมินิมอลเหมือนกัน เป็นผู้ชายทรงมินิมอลเนาะ ใส่แล้วดู clean clean อะไรอย่างเงี้ย GU เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีขายอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยใครไปเมืองไหนโตเกียวโอซาก้าฟุกุโอกะฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเจอ GU ได้ทุกที่
ใช่ โลโก้เห็นเด่นชัดนะคะ
จริงๆมันอยู่กับร้านยูนิโคลนั่นแหละ บางทีก็อยู่ข้างกันมันก็อยู่ตึกเดียวกันคนละชั้น
อะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นก็แวะยูนิโคลแล้วก็ไป GU ต่อด้วย
ถัดมาแบรนด์ที่2คุณพี่จะนำเสนอแบรนด์อะไรคะ
แบรนด์ที่สองเป็นแบรนด์แบบญี่ปุ่นแท้ๆเลย
หรอ
ชื่อ Shimamura
นั่น
นะอ่ะชื่อก็ญี่ปุ่นขนาดนี้แล้วนะ Shimamura
ต้องจำไม่ได้กันแน่เลยอะนะ Shimamura นะคะ
เออแล้วมันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยไงประเด็นไม่มีภาษาอังกฤษด้วยเนาะ
นั่นน่ะสิ กะไม่ขายต่างชาติเลย
เออแบรนด์นี้ก็ค้นพบตอนไปสมัยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นเออคุณน้องก็แนะนำมานั่นแหละว่าแบบเออเป็นแบรนด์แบบเสื้อผ้าที่ราคาย่อมเยาก็ประมาณ
เออ
GU อ่ะก็คือแบบถูกเออไม่แพงมากเหมาะกับแบบนักเรียนนักศึกษาแล้วก็จริงๆแม่บ้านญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกันนะที่ฉันเห็นในร้านอ่ะ
เออ ใช่แล้วที่สำคัญก็คือเขาอ่ะจะขายแบบพวก
เออ
ไซส์ใหญ่อ่ะ
อืมอืม
แบบ plus size อย่างเงี้ยคือเยอะเหมือนกันเพื่อนฉันที่แบบว่าตัวใหญ่อย่างเงี้ยเขาบอกเขาชอบแบรนด์นี้มากเขาซื้อแบบหลายตัวเลยเพราะว่ามันเหมือนมันมีโซนโดยเฉพาะเลยอะเป็นแบบ
ใช่ อืม โซนสาว plus size
เออ ใช่
อืม
เออก็รู้สึกแบบว่าเออเออก็จริงนะเพราะว่าพวก Uniqlo หรืออะไรมันไม่ได้มีขนาดนั้นรู้สึกไหม
อืมอืมอืม
เออมันก็จะมีไซส์ของเขาไปแหละ XL อะไรของเขาเนอะแต่แบบของ Shimamura คือเขาแบบเป็นโซนโซนนั้นเลยอะ
แล้วก็ถ้าอย่างดูพรีเซนเตอร์เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมีความเป็นญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเออจะไม่เหมือน Uniqlo หรือว่า GU ที่มันจะเป็นแนวแบบเป็นฝรั่งมาใส่ชุดให้ดูใช่ไหมเออเราก็จะเทียบง่ายกว่าว่าเอ้ยถ้าเป็นคนเอเชียอย่างเราใส่อ่ะจะเป็นยังไง
เออเออเออก็จริง ใช่
เอออย่างเสื้อตัวนี้ก็คือ Shimamura
ใส่มากี่ปีแล้วคะ
โอ้โหซื้อมา4-5 ปีแล้วแหละใส่จนย้วยแล้วตอนเนี้ยก็มาเป็นเสื้ออยู่บ้านแล้วตอนเนี้ย
แต่ก็ได้อยู่นะ
เออ
ออกไปข้างนอกออกไปเซเว่นออกไปกินชาบูแป๊บหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ อืม
นะฉันก็ชอบฉันก็เคยซื้อรองเท้าของเขามา Shimamura ก็อันนี้ก็จะมีของผู้ชายเหมือนกันเรียกได้ว่าแบบมีทุกเพศทุกวัยจริงๆอ่ะค่อนข้างดีเลยนะราคาก็โอเค
อืม จริงๆเรียกว่าเป็นแบรนด์แบบคู่บ้านคู่เมืองแม่บ้านชาวญี่ปุ่น
เออ
เห็นเขาก็ใส่ในชีวิตประจำวันตามปกติเลยอะ
ใช
เป็นแบ่ บทั้งเสื้ออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แบรนด์นี้ก็มีอยู่ทั่วญี่ปุ่นแต่ว่าอาจจะหายากกว่า GU นิดนึงด้วยความที่แบบมันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยบางคนอาจจะไม่ทันสังเกตเนาะ
อืมอืม
ก็ลองไป search ดูก็ได้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ไหมลิงก์เว็บไซต์เขานะแล้วก็ลองหาดูว่าสาขาไหนมันแบบใกล้ที่ที่เราจะไปเที่ยวถัดมาตั้งแต่อันนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นแบรนด์ของผู้หญิงทางนั้นแล้ว
อืม อืม
ต้องขออภัยหนุ่มๆแต่ว่าหนุ่มๆก็ฟังเอาไว้ได้นะคะเผื่อจะซื้อให้คุณแม่คุณแฟนคุณน้องสาวพี่สาวอะไรได้หมดเลยนะฟังเอาไว้ดีกว่า
อืม
อ่ะถัดมาแบรนด์ที่3เป็นอะไรเอ่ย
แบรนด์ที่สามก็คือแบรนด์ Honeys เติม S ด้วย
โอ้ยแบรนด์นี้ฉันก็ชอบ
Honeys อ่ะ
แบรนด์นี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีอยู่ทั่วไปไหมก็เห็นเยอะนะ
เห็นตามห้าง
เออ
อืม
ใช่มันก็จะชอบลดราคา
ใช่อันเนี้ยชอบลดราคาคือปกติก็คือจะเห็นป้ายลดราคาจากที่เนี่ยเยอะมาก
<laughs> จริงแล้วลดทีก็คือแบบ50-70%
เออ
ไม่รู้ว่าสรุปขายราคาปกติกันบ้างไหมงงเหมือนกันนะแบบมันก็จะน่ารักอ่ะเหมือนชื่อแบรนด์เลย
อืม
Honey
แต่จะเป็นผู้หญิงแนวแบบวัยทำงาน
อืม
วัยแบบมหาลัยขึ้นไปจนถึงวัยทำงานอืม
อะไร ใช่ เออราคาก็อาจจะแพงขึ้นจาก GU นิดนึงเพราะว่ามันจะไม่มีความมินิมอลอะไรขนาดนั้นละมันจะมีความแบบลูกไม้มีความระบายมีความแบบพลิ้วๆบ้าง
จะแบบใส่แล้วดูสุภาพเรียบร้อย
เคยซื้อกางเกงมาตัวหนึ่งเหมือนกันจริงๆทุกวันนี้ก็ใส่อยู่ตอนนี้เอาไปซักอยู่นะคะก็เลยแบบไม่ได้หยิบมาด้วย
อืม อืม
คือใส่จนมันขาดอะ <laughs> ชอบมาก คือมันใส่สบายมากนะ
เออ
แล้วก็ ตอนนี้หัวเข่าเป็นรูไปแล้วตอนนี้ เพราะว่าแมวเราไปจิก
อืม ไม่ทนเล็บแมว
แต่เราก็ใส่มาตั้งแต่สมัยมหาลัยอะ
เออก็โอ้10 ปีแล้วเนอะ
ก็แบบ
<laughs> มหาลัย
ใช่ มาจบที่น้ำมือแมวนะคะ ตก
จริงๆราคามันก็แบบอยู่ในประมาณ3,000ถึง4,000เยน ซะส่วนใหญ่นะแต่ที่ถูกมันก็มี
ใช่
เออ
แล้วส่วนมากเราก็เลยซื้อแต่ช่วงมาลดราคา
ใช
แบบ
่
เดี๋ยวมันก็ลดอ่ะเราไม่ต้องแบบไปซื้อของแพงๆก็ได้
อืมอืม
เดี๋ยวมันก็ลดนะคะ แล้วก็ไปสอยมันมาตอนนั้นเนี่ยแหละค่ะ แบรนด์ต่อมานะคะ คือแบรนด์ OLIVE des OLIVE
อืม
มีใครรู้จักบ้างหรือเปล่า เอาจริงน้องก็ไม่รู้จัก ไม่เคยใช้
แต่ก็เห็นอยู่ตามห้างต่างๆเออตอนนั้นฉันก็ ไปตามหาเสื้อจากร้านนี้แหละคือชอบเสื้อโค้ทเขาอะเออมันน่ารักดีอยากได้แต่ว่าสาขาไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอืมก็มีตอนนั้นที่หาก็มีในโตเกียวมีแถวโยโกฮาม่าเนี่ยก็มีจะอยู่ตามห้าง
อ๋อ ส่วนมากก็จะเน้นเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักชุดไปเที่ยวเนาะตามที่เห็นกันอยู่เลยนะ ถัดมาค่ะแบรนด์นี้ชื่อไฮโซมาก Majestic Legon มันมาชื่อนี้ได้ไงเนาะ
เออชื่อเวอร์ดีเนาะ
เหมือนจะมีมังกรอะไรออกมาหรือเปล่านะ แบรนด์นี้เป็นยังไงคะคุณพี่
แบรนด์นี้ก็จริงๆแบบไปเดินเจอโดยบังเอิญแถวฮาราจูกุ
โอ
เออแล้วก็แบบเฮ้ยเสื้อน่ารักดีแล้วเขาก็ขายเก่งมาก
้
<laughs> ฉันก็เลยได้มาตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ชอบคือ
<laughs> นาน
detail แขนเสื้อแบบพองๆอย่างเงี้ย เออมันน่ารักเลยนะ
อันนี้เป็นเสื้อหนังเนาะ
คือมันจะไม่ได้ดูแบบหวานเกินไปแล้วมันก็ดูเท่ในตัวด้วย เออก็เลยชอบแล้วคนขายน่ารักมาก
นะ
<laughs> เชียร์ใหญ่เลยเชียร์จนแบบเออซื้อก็ได้
เนี่ยคุณผู้ชายระวังให้ดีนะคะ แฟนฝากซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโดนสาวเชียร์ก็ต้องซื้อให้เขาหน่อย
อืม
ด้านหลังก็น่ารักนะ มันเป็นจีบจีบอย่างเงี้ย ดูดิฉันว่ามันดูมี
ใช่ใช่
detail กว่าแบบตรงๆลงมา
อืม
จบอะไรเงี้ย
แล้วก็พวกเนี้ยจะไม่ได้เจอในแบบร้านทั่วไปแบบ GU หรือยูนิโคอ่ะเออมันจะแบบเป็น detail ของร้านนั้นๆไปเลยอ่ะ
ใช่
เออตัวนี้ก็คือจริงๆก็ซื้อมาแพงอยู่8,000เยน แต่เหมือนมันจะมีลดราคาแล้วก็ tax refund ได้มันก็จะได้ถูกลงมาหน่อยแต่ว่าในแบรนด์อ่ะเขาก็จะมีแบบอันอื่นๆที่มันราคาถูกกว่านี้ก็มีนะ เออมันไม่ได้มีราคานี้ทั้งหมด
แต่พอดีคุณพี่สาวโดนตัวนี้มานะคะ
อืม
จากการขายเก่งของพนักงานแค่นั้นแหละ
เออ
ไม่มีอะไร
แต่ชอบ detail พวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็คือแบบเออให้คะแนน detail ละกัน detail มันน่ารัก
เป็นฉันถ้าเกิดเจออันไหนที่ชอบอะแล้วแบบใจมันไปแล้วอะแพงแค่ไหนมันก็ต้องจ่ายอะ
อืม อืม มันเหมือนเออเราไม่เคยเห็นแบบทรงอย่างนี้ที่ในไทยหรือว่าในแบรนด์ทั่วไปเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็คือของแบรนด์นี้
ใครที่แบบสนใจเสื้อแนวประมาณนี้ก็ลองเข้าเว็บไปไถ่ๆดูก็ได้เนาะตัดสินใจดูในเว็บก่อนแล้วค่อยไปพุ่งซื้อที่นู่น
แต่อันนี้คือเดินเจอเราซื้อ <laughs> เออ
เนี่ยโดนตกนะคะคนเรา
แบรนด์ต่อมาก็น่าจะเห็นอยู่ทั่วไปเลย
เออ
ชื่อว่า WEGO
หรือ WEGO ก็ไม่แน่ใจนะคะ WEGO แค่นี้นะคะ
อืม ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวแบบวัยรุ่นแนว street แนวแบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นฮิตฮิตคือแนวเกาหลีคือในเว็บเขาก็จะเป็นแบบสไตล์เกาหลีเลย
อืมจริงๆอ่ะไม่เคยได้เสื้อจากร้านนี้เลยอ่ะเพราะว่าในวัยที่เราไปเรียนแล้วอะเนาะมันคือแบบวัยมหาลัย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแก่เกินที่จะใส่แนวนั้นแล้วอ่ะ
มันจะเป็นสไตล์แนวแบบประมาณมปลายเด็กมปลายมต้นเออ
เออมต้นมปลายยิ่งแบบช่วงนี้เนาะเด็กที่ชอบแบบไปเรียนเต้นชอบเกาหลีอะไรเงี้ยคือเหมาะเลยนะรู้สึกว่าเออมันเสื้อมันจะดูแบบฮิปฮิป
อืม ก็เรียกว่าแนว street อะ
เออแนวเต้นเต้นแนวแบบที่แบบเด็กเกาหลีเขาใส่กันอะใครมีลูกมีหลานที่แนวนี้ก็ซื้อฝากได้แล้วก็มีของผู้ชายด้วยเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เออมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแล้วนอกจากเสื้อผ้ามันก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่กระเป๋ากิฟต์หรืออะไรแบบ
ที่มันเข้าเซตกันกับพวกเสื้อผ้าเขา
เออใช่ พวกเราอาจจะแบบว่าเลยวัยละ รอเตรียมซื้อให้ลูกหลานแทนนะคะ
นี่ก็ไล่มากี่แบรนด์แล้วนะ
หกแล้ว
หกแล้วเนาะต่อไปอันที่เจ็ดอันที่เจ็ดก็เป็นแบรนด์ที่แบบเดินเดินเจอเหมือนกันอยู่ในห้างชื่อว่า
ทำไม เดินเดินเจอทุกอันเลย
เป็นพวกแบบเดินเจอชอบแล้วตกโดนตกตลอดเลย
เออ
เอออันต่อไปชื่อว่า American Holic เราก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้เหมือนกันนะแต่เห็นเสื้อผ้ามันก็จะเป็นแนวแบบผู้หญิงแนววัยทำงานดูชุดเป็นสุภาพเรียบร้อยแล้วก็มีเป็นพวกแบบเสื้อสเวตเตอร์
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่คือตัวที่คุณพี่สาวโดนตกมานะคะ
จริงๆก็เป็นสีดำดูเรียบร้อยดีอะแต่ว่าที่ชอบคือแขนแขนอีกแล้วแขนมันจะพองๆเอออันนี้พองกว่า
โอ้ยเหมือนไอตัวเมื่อกี้เลย เออแต่มันน่ารักดีนะ
เออมันน่ารักมันน่ารัก
ก็เป็นเสื้อยาวเหมือนกันนะดูดิเอาไว้ใส่คลุมใช่ไหม
อืมอืม ใช่ใช่
มีโอกาสใส่ในไทยไหม
ใส่แบบในห้องแอร์ได้นะเพราะว่าเสื้อมันไม่ใช่หนาขนาดนั้นอะ
โอ้ใส่ออฟฟิศใครแอร์หนาวนะคะเตรียมไปซื้อมานะคะ
อืม
เสื้อมี detail
แต่เหมือนอันนี้มันจะไม่ tax refund บางร้านเนี้ย
อ๋อเหรอ
หรือไม่ก็เฉพาะห้างนั้นหรือเปล่า
อืมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ซื้อที่ไหนนะ
อืม จำไม่ได้ไง
อ่ะ
โอซาก้าหรือว่าโตเกียวก็จำไม่ได้
นี่คือเรามาป้ายยาอะไรเนี่ยทุกคนจำอะไรไม่ได้เลย
<laughs> เพราะว่าก็ลอง search ดูแล้วกันว่าที่ไหนนะ American Holic
อ่ะ แล้วแบรนด์นี้ มีในไทยไหม
เออแบรนด์เนี้ยมีในไทยเห็นอยู่ที่ไอคอนสยาม
ก็เป็นว่าใครสนใจก็ลองไปเดินดูนะคะ
อืม
นั่นอาจจะมีดีไซน์ที่น่ารักน่ารักนี้ก็ได้
ใช่
อันสุดท้ายนะคะ อันที่8 ร้าน Book Off
Book Off
ร้านนี้ใครคิดว่ามีแต่ขายหนังสือมือสองหรือเปล่า หรือว่า
อืม
อะไรไม่ใช่นะคะ มันจะมีโซนที่เป็นโซนเสื้อผ้าด้วย
อืม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่สาขาเนาะ ไม่ใช่ทุกสาขาจะมี
ก็อันนี้ต้องแบบไปค้นดูดีๆเลยอะว่าแบบบางอันมันก็จะเป็นแบบของแบรนด์เนมที่เป็นมือสองมันก็จะราคาแบบถูกลงมาแบบครึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยคือต้องไปค้นค้นค้นเพราะว่าแต่ละสาขามันก็จะมีของที่ แตกต่างกันบางทีก็มีแค่ชิ้นเดียวเพราะมันเป็นของมือสองไง
อืม ใช่แต่ว่ามือสองของญี่ปุ่นจะดีอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่ได้แบบดูแย่เกินไปอ่ะเหมือนแบบถ้าเกิดที่ไทยอ่ะบางที่อ่ะมันแบบโหแบบนี่คือซักมาแล้วหรือเปล่านะหรือยังไงแต่ของญี่ปุ่นคือเขาซักอย่างดีอ่ะแล้วก็แบบจัดทรงหรืออะไรเพื่อแบบให้มันขายได้อ่ะก็คุณภาพดีนะคะลองไปค้นดู
อืม อืม มีโค้ทตัวหนึ่งได้มาราคาแบบไม่ถึง1,000 เยนอะ
เนาะ
เออดูดีมากเลยอะ
โอ้
ลืมหยิบมาให้ดูเลยอะ
ไม่ถึง1,000 เยนก็โหตอนนี้กี่บาทเลย
เออคือโค้ทแบบอย่างหนาเออกระโปรงเสื้อคือได้มาหมดเลยนะคือถ้า
เออ เออเหมือนฉันจะเคยได้โอ้แต่อันนั้นไม่ใช่ร้าน
คนดีๆอะ
Book-off แต่เป็นแบบมือสองเหมือนกันได้กระโปรงตัว100
อืม
เยน
อืมอืม
30 บาท20 บาทเนี้ยเดี๋ยวนี้20
เออ
บาทก็ดีนะหลายอย่าง
ก็เป็นร้านที่แบบเหมือนกับต้องมีเวลานิดนึงเพราะว่ามันต้องเข้าไปค้นหา
อืม
สิ่งที่แบบเฮ้ยตัวนี้โอเคไหมมันมีตำหนิอะไรตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใครที่แบบเป็นคุณแฟนที่ต้องรอก็ทำใจนิดนึงรอต่อไปหรือไม่ก็
ก็รอชั้นเกมรอชั้นการ์ตูนไง
เออแยกออกไปก็ได้นะสาวๆเขาจะค้นกันเขาต้องมีเวลานะคะ
เออ
จบแล้วเหรอสั้นจังเลยอ่ะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมคุณพี่
อ่ะมีแถมให้ละกันแถมท้ายแหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้าในโตเกียว
ขาช็อปตัวจริง
เออแล้วก็รู้แค่โตเกียวด้วยนะเพราะว่าเมืองอื่นไม่ค่อยรู้
<laughs> อ่ะ
อ่ะ
มีอะไรบ้าง
อ่ะในโตเกียวที่แรกคือที่ชิบูย่า109อ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ที่ชิบูย่าเนาะ
อืม เออ
ตึกนี้ก็คือทั้งตึกเลยเป็นแบบแหล่งขายเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับต่างๆแหล่งแบบแฟชั่น
อืม อ๋อจะเป็นตึกที่เราเดินออกมาจากสถานีมองพุ่งขึ้นไปค่ะเห็นแน่นอน
เดิน เห็นเลยเลข109ตึกนั่นแหละแล้วก็อีกตึกหนึ่งคือตึกลาฟอเรสฮาราจูกุอันนี้ก็อยู่ที่ฮาราจูกุนะก็แบบว่าเสื้อผ้าคือทางชั้นแต่ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิง
ใช่
เออเดินกันแบบเหนื่อยจริงอะตอนนั้นที่เราไปเดินกันอะ
อืม นั่นน่ะสิ เดินจนเมื่อยจริงๆนะ
เข้าทุกร้านนะจริง
แล้วมันเป็นบันไดที่แบบขึ้นไปเหมือนเป็นชั้นครึ่งแล้วก็ช็อป
เขาเรียกว่า split level
โอ้ขึ้นไปปุ๊บช็อปแล้วก็เดินขึ้นไปนิดนึงช็อปอีกแล้วแบบ เขาทำมาให้เราช็อปใช่ไหม
ใช่คือเดินขึ้นตึกประมาณแบบ6 ชั้นโดยที่แบบเดินได้อะ
เออ
<laughs> เดินนะเดินทั้งตึกได้เลยแล้วก็มีแต่ผู้หญิงนะถ้าผู้ชายไปก็อาจจะรู้สึกเกรงๆนิดนึง
แบบไม่รู้ตัว เออก็จริงก็ร้านที่เธอไปซื้อมาใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เออที่แบบพนักงานน่ารัก
อืมพนักงานน่ารัก
อะโอเคค่ะวันนี้ก็คลิปเราประมาณนี้เนาะ
ก็มาวันนี้ก็มาป้ายยาประมาณนี้แหละก็หวังว่าจะได้จด list ไปเตรียมช้อปปิ้งกันนะคะ
ใช่แต่ถ้าเกิดใครแบบว่ากลัวเสียเวลาก็ไปดูในเว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้ทุกเว็บมันก็จะแบบมีดูคร่าวๆว่าเอ้ยเราสไตล์เสื้อผ้าใส่แนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ดูไว้ก่อนจะให้ช็อปหมดทั้ง7-8ที่มันก็ไม่ไหวเนาะ
อืม
สงสารเพื่อนเพื่อนร่วมทางอะ
แต่เหมือนใน list มานี้เราก็ประมาณ4 ที่แล้วนะที่เราไปกัน
โอ้
เออ
แย่จริงๆเลย สายช็อปตัวจริงนะพวกเราโอเคค่ะก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะお願いします
お願いします
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Daisuki.